ดีค่ะโทรจากบริษัท d ีเออค่ะตอนนี้คุณมีพัสดุยังไม่ได้จัดส่งและได้มีการติดลับหากมีข้อสงสัยประการใดฟังซ้ำกดหนึ่งติดต่อเจ้าหน้าที่กดศูนย์ดีค่ะบริษัทออค่ะยินดีให้บริการค่ะครับผมครับคุณไม่ทราบตังการสยอบถามเรื่องอะไรคะมีพัสดุมาหรอครับ มัจ้งเลขพัสดุครับไม่งั้นเจ้งชื่อได้นามสกุลนะคะไม่ทราบเลขพัสดุครับมันมีใช่ไหมครับหรือมันไม่มีค้ะลูกค้าต้องการตรวจสอบไหมจะต้องทำไงครับถามลูกค้าแจ้งเลขพัสดุไม่งั้นแจ้งชื่อได้นามสกุลนะคะอ๋อแจ้งชื่อครับชื่อพอใจครับนามสกุไลไรเดอร์ครับค่ะไรเดอร์ครับครับ เจอแม่ครับแลนี้ติดแล,น,แลนี้จากไหนครับเนี่ยจากต้องแม่ไยเหรอ